ทิดเบิ่มขาไม้นะครับนี่ นำยามาให้ควายนะครับไม่รู้จะกินหรือเปล่านะครับเนี่ย นะครับ คุณพ่อทาพลภูผานะครับพร้อมด้วยญาติพี่น้องนี่นะครับ ถวายบัฟฟาโลนะครับจำนวนสี่ตัวให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยพิจารณาใคร่ควรนะครับ แจกนะครับมอบให้แก่ญาติโยมนะครับ เด้อนะแต่พิจารณาอย่างดีนะครับไม่ให้เอาไปเชือดนะครับให้ไปเลี้ยงนะครับนี่ นะครับ นะครับ โชคนี้นะครับเจ้าโชคนี้ทิดเบิ้มนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับนี่ ได้เจ้าโชคไปอยู่ด้วยนะครับ สองหนุ่มแล้วนะครับนี่ <laughs> โอ้ย เด้อนะครับ <laughs> ส่วนตัวแม่ใหญ่นี่ คุณตานะครับนั่งอยู่นู่นนะครับนี่เป็นผู้รับไปนะครับ ตัวนี้นะครับสวยที่สุดนี่นะครับตัวนี้นะครับนี่ โอ้ย โอ้ยเอาเด้อควายจะสิกินยาเด้อ <laughs> โอ้มันโตงามอยู่เด้บักโศกตัวลำตัวมันงามอยู่เด้ บ่ขี้ลายปานใดเด้ นะครับนี่ ตัวนี้น่าสวยที่สุดนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ